ท่ามกลางหมู่บ้านที่ปกคลุมด้วยเงามืด เศรษฐีอำนาจนั่งจมอยู่กับกองความทุกข์ที่เสียลูกสาวเพียงคนเดียวไป ความรักที่มากเกินไปกลายเป็นความหลงผิด เขาตัดสินใจเดินเข้าป่าลึกเพื่อตามหา บ่อน้ำคืนวิญญาณ บ่อน้ำอาถรรพ์ที่เล่าขานกันว่าสามารถเรียกคนตายให้ฟื้นคืนกลับมาได้ ในคืนเดือนดับ เศรษฐีอำนาจเริ่มพิธีกรรมที่ขอบบ่อโดยหัวใจที่เต้นรัวทันใดนั้น ผิวน้ำที่นิ่งสนิทก็เริ่มเดือดพล่าน เงามืดมหึมาของ เวตาล ผุดขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะที่บาดลึกถึงกระดูก เวตาลขู่เตือนว่า ชีวิตที่กลับมานั้นอาจไม่ใช่คนเดิมที่เขาเคยรู้จัก แต่ด้วยความเขลา เศรษฐีกลับตกปากรับทำแบบนี้
อาธรรมบ่อน้ำคืนร่างแต่ไร้วิญญาณ ดวงตาว่างเปล่าแฝงความตายในคราบลูกสาว สัญญามรณะ แลกมาด้วยหยดน้ำตา ปลุกคนตายคืนกลับมา เพื่อกินคนเป็น
ร่างของสายบัวค่อยๆผุดพ้นน้ำขึ้นมา เธอเรียกคุณพ่อด้วยน้ำเสียงเดิมที่โหยหา เศรษฐีโผเข้ากอดลูกสาวด้วยความดีใจ แต่เขากลับไม่เห็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวสยดสยอง คืนนั้นเองความสยองก็เริ่มขึ้น เมื่อลูกสาวที่ฟื้นจากตายเริ่มกัดกินสิ่งมีชีวิตในบ้าน และหันกลับมามองพ่อของตน ราวกับเป็นเหยื่อรายต่อไป เวตาลถามว่า ในเรื่องนี้ใครอำมหิตที่สุด เวตาลที่ให้พรตามคำขอ สายบัวที่กลายเป็นปีศาจ หรือเศรษฐีอำนาจที่ปลุกคนตายขึ้นมาเพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของตนเอง หากเจ้าตอบผิด หัวใจจะแตกสลายเป็นร้อยเสี่ยง นี่แหละผลของการกระทำแบบนี้